นี่ครับพี่น้องนี่ครับ ไปตลาดมาครับนี่ครับ เจอหัวปลาครับ ปลาบึกครับปลาบึกครับนี่ครับ หัวละไม่ใช่ทั้งหมดครับเนี่ยทั้งหมดเนี่ยห้าสิบบาทพี่น้องเบิ้งเต็มตะกร้าเนี่ยห้าสิบบาทครับเนี่ย เฮ็ดยังกินเนาะครับเนี่ยครับ นึ่งหรือว่า ต้มยำครับมื้อนี้ครับเบิ้ง ไปถาเบิ้งรถครับมื้อนี้ครับเดี๋ยวจะทำเมนูแบบแซ่บๆครับพี่น้องไอ้
พอนะ ก็เลย
มาครับมื้อนี้ก็ หมกครับห่อหมกครับมื้อนี้ครับหมก นี่โห
มาแซ่บกับป่วย
หมูหมกหัวปลาบึกครับพี่น้องมื้อนี้ครับเบิ้งเด้อ เอาแต่หัว เนื้อไม่มี
กินหัวหรือกินหาง กินกลางตลอดตัวอันนี้เราเน้นกินหัว
เออ
เอ๊
โอเคครับรอขั้นตอนต่อไปครับพี่น้อง
จักจีแซ่บหรือจักจีนัวหรือจักจีเข้ม เอา เอามาจักจีก่อน
นี่นะ
เอาบกใหญ่ๆไปเลย
เอาใบตองไว้ลองหัวปลาแซ่บๆเนี่ยเพิ่ง หัวปลาบึกครับพี่น้องเอ้ยมันนี่ครับ
ว่าต้องเน้นหน้าตา
เออ
เน้นปริมาณไว้ก่อน อุ้มลุ่มอุ้มลุ่มเพราะ
หน้าตาก็จะประมาณนี้แหละ ไม่ได้เน้นความสวยงาม
สีไล่คือเฮ็ดนี่เลย
เน เน้นว่า ทำแล้วไม่หก